สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆ สุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านแรงงานเกาหลีสิพาเข้าครัวทำกินเนาะ กับข้าว มื้อนี้เฮ็ดหยัง สิพาพี่น้องไปรับชมได้เลยจ้า มื้อนี้สิเป็นต้มซุปเปอร์ตีนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หั่นขาไก่อิหยังแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เตรียมใส่ถ้วยไว้ ทำความสะอาดเนาะจ้ะ แช่น้ำเกลือเนาะ ต่อไปก็เป็นทำความสะอาดรากผักชีเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านแรงงานเกาหลีก็สิเอามีดนี่มาฝนๆๆ ขูดๆ พวกเศษดินเศษหยังออกเนาะจ้ะ ที่มันเป็นดำๆ เนาะ ติดดินติดหยังออกให้มันสะอาดให้มันขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นพริกเล็กๆ น้อยๆ เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ได้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตามด้วยมะเขือเทศเนาะ เอาทุกอย่างลงไปล้างเนาะพี่น้อง ตะไคร้เนาะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด เป็นพวกเครื่องเทศต่างๆ อันนี้ข่าเนาะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกเนาะ แม่บ้านแรงงานเกาหลีสิเอาทุกอย่างลงไปล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยก็สิเอาขึ้นมาพักไว้ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ หอมแดง กระเทียม พริก แล้วก็พวกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะจ๊ะ เครื่องเทศต่างๆ ของต้มยำซุปเปอร์เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิเตรียม ก็สิมีใบเตยเด้อพี่น้องเนาะ ใส่หม้อต้มเฮาไปนำสิได้หอม บ่มีกลิ่นคาวของไก่เนาะจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็เทเครื่องเทศทุกสิ่งอย่างลงไปเลย หม้อเดือดแล้วเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง สูตรของแม่บ้านแรงงานเกาหลีนี่ บักเขือเทศนี่สิบ่หั่นเด้อพี่น้อง สิใส่เป็นหน่วยเลย เพราะว่าเฮาสิต้มแบบเปื่อย ตามด้วยใบเตยที่เราเตรียมไว้ว่างหั้นพี่น้อง พอแต่หม้อเดือดได้แล้วแม่นบ่จ้ะ พวกกลิ่นหอมของพวกเครื่องเทศนี่ก็สิลอยขึ้นมาเด้อพี่น้องเนาะ เฮาก็เทซุปเปอร์ตีนเฮาลงไปพี่น้อง บ่ต้องไปคนอิหยังมากมายเด้อจ้าเด้อ เน้นย้ำคือเก่าล่ะ ปล่อยให้มันเดือดของมันไป บัดนี้เฮาก็เตรียมรายการต่อไปคือมะขามเปียก มันเป็นมะขามเปียกข้ามปีเนาะพี่น้อง มันเลยดำเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ตามด้วยเกลือเนาะจ้ะ เฮาก็เน้นย้ำคือเก่าพี่น้อง บ่ต้องคนนะจ้ะ บ่ต้องคน ต่อไปก็ช้อนฟองออกเนาะพี่น้อง ช้อนออกเล็กน้อยนั่นล่ะ ให้ถามว่าน้ำมันใสบ่ มันก็สิบ่ใสเด้อพี่น้อง เพราะมันเป็นบักขามเปียกสีดำเนาะ มันข้ามปี บักขามข้ามปีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำซุปมันก็เลยสิออกสีเข้มเนาะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สิออกเปรี้ยวหวาน ต่อด้วยน้ำปลา ก็คนได้แล้วพี่น้อง ช่วงนี้คนได้ บักเขือเทศเฮานี่สิยังบ่ทันได้เปื่อยเนาะพี่น้อง มันสิค่อยๆ เปื่อย แต่ว่าก็เริ่มเปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง นี่ก็รวบรัดมาถึงการเตรียมถ้วยเตรียมจานเนาะพี่น้อง ตักซุปเปอร์ตีนเฮาขึ้น แล้วก็โรยด้วยผักชี ต้นหอมเนาะพี่น้อง แบบนี้สิพร้อมเตรียมเสิร์ฟแล้วเด้นี่พี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูดโรยหน้าหน่อย เพื่อสีสันและความหอมเนาะจ้ะเนาะ ตามด้วย ต่อไปอิหยังพี่น้อง ทุกสิ่งอย่างเปื่อยดีแล้ว โปะด้วยพริกเนาะจ้ะ อันนี้เฮาโขลกไว้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็น้ำซุปราดไปเลยจ้ะ มันค่อนข้างสิสีเข้มจากการเป็นบักขามเนาะพี่น้อง บักขามมันออกสีเข้มเนาะ มันเป็นบักขามข้ามปี อยากสิบอกเนาะว่า แอะ น้ำซุปคือบ่ใสเนาะจ้ะเนาะ มันขึ้นอยู่กับสีสันของบักขามนำเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่บ้านนางงามนี่ก็เตรียมเสิร์ฟแล้วเด้พี่น้อง นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ เป็นจั่งใด เว้าไปก็น้ำลายไหลไปเด้พี่น้อง แซ่บ